สวัสดีค่ะพามายางตลาดนัดเลยจ้ะเด้อ นึกอยากกินผลไม้จ้ะพี่น้อง มาแล้วกับแม่ค้า บ่บ่ค่อยหลายปานใดหรอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอย่างว่าที่หน้าฝนเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้จะมีทุกวันอาทิตย์เลยจ้ะพี่น้องจ๋า พ่อค้าแม่ขายก็จะมากัน
ผักบุ้งผักจุ่มปลาเจ้าแคบหมูเจ้า
<laughs>
เอาอย่างดีเจ้า
ผัก จุ่มป่า
เจ้าผักจุ่มปลาผักบุ้ง
อาหาร หน่อไม้สด ของบ้านบ้าน
แคบหมูก็มีนะคะแคบหมูโบราณ
เจ้า
ถุงละสองห้าบาทเจ้า แคบหมูโบราณขายโดยคนโบราณ ขายโดยคนโบราณโบราณโบราณ
<laughs> คนก็โบราณโบราณแล้ว
เขียนไอ้อย่าง
นั่นน่ะค่ะ
เบื่อข้าว
นั่นน่ะเจ้าก็ว่าจะอันน่ะ
คนก็โบราณโบราณว่ะ
อ่ะเอาจ่วยถุงค่ะ
เจ้าขอบคุณนะเจ้า เอือก
ฝนตกดีพักงามเนาะ
เจ้าฝนตก ช่วงนี้ผักตกสวย
นี่สิบห้า
งามแต่นะ อันนั้นคืออย่างนั้น
แกนเนี่ยเก้าบาทเนี่ยอ๋อมันแน่นดีอ่ะ
ชะอมกะ
นี่เจ้าเจ้าชะอม
ขอบคุณค่ะเจ้าขอบคุณค่ะ
ตอนเจ็ดสิบห้านะเจ้าขอบคุณนะ
พี่น้องผักมันบาน
เอาอย่างนี้เจ้า
นี่พริกนี่นะนี่อร่อย แต่ของน้องมีอยู่ <laughs> มาเดินตลาดจ้ะ วันนี้ฝนตก พี่น้อง ผักเยอะแยะมากมาย น้องค่ะ อ๋อยอดอันนี้ งามให้
งาม
<laughs> งามทุกอย่างเลย <laughs> ผักกระเฉด ผักบุ้งอันอย่างก็นี้ยอด
ยอดฟักทอง
ยอด ยอดฟักทอง
ยอดฟักปั่งกันนะ
อือหือ
อยู่คนเดียวนะ
เดี๋ยวพี่น้อง ดอกผักปัง อันนี้ต้นทานตะวัน มาเดินตลาดนัด ถนนคนเดิน ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่น้องจ๋าตรงนี้คือเอ่อตำบลต้นเปาจ้ะ หน้าโรงเรียนหนองโค้งนะคะพี่น้องจ๋าจะมีทุกวันอาทิตย์ ผักมีแต่งามๆนะจ๊ะพี่น้องอ่อนซ่อนน้ำติ๋มบ่จ้ะ มัดบักย้ายชาวบ้านเพิ่นเอามาขายเนาะค่ะเนาะ มีหลากหลาย เห็นแล้วก็โอ้ยบ่ฮู้จะอัน ซื้อมาก็กินบ่ทันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดละโงกถุงละแปดสิบบาทลองกองสองกิโลห้าสิบบาท นี่แหละค่ะ ตลาดนัด จะมี โอ้ยบอกบ่ถูกพี่น้องเอ้ย เห็นหยังกะ อ่อนซ่อนน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คืออะไรคะ
ผักก้ามจอ
อ๋อ งามให้เนาะ สวยจริงๆเลย แต่เจ้ากินบ่บ่จ้าง <laughs> บางคนที่บนชอบบนบอกโอ้อร่อยนะคะ หน่อไม้ใหม่ๆจ้ะ
หน่อไม้มาใหม่โต๊ะเองค่ะ
พี่น้องเถอะ ยังอายความร้อนอยู่เลย
รออยู่เลยค่ะ
<laughs> ขายมัดอะไรเนี่ยแม่
ยี่สิบ
อ่าค่ะโอเคเดี๋ยวหนูเดินดูก่อนนะคะ น้องเฮ้ย ของกินบ้านบ้านโอ้ ผักก้อนกลม ผักผลไม้หลายหลายพี่น้องจ๋า ตลาดตรงนี้นะคะ ผลไม้ก็มีหลากหลายจ้ะ ราคาก็ แต่ต้องได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่ค้าหลายเจ้าเนาะค่ะเนาะ ขาย กับบ่เท่ากันหรอกค่ะพี่น้องจ๋า เป็นแม่ค้าก็ เนาะ เอ่อเขาเอิ้นยังไงอะ ดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็บางคนก็ได้ขายดีบางคนก็ บ่ค่อยได้ขายจังซี่นะจ้ะ อะโวคาโดก็ราคาก็ หกสิบสามสิบถ้าหน่วยใหญ่ก็หกสิบบาทจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ วันนี้ฝนตกของขายก็เลยไม่เยอะค่ะ
นะครับแม่มีผมประกาศจริงแล้วนะครับแม่หลวง
พี่น้อง
หาเจ้าไฟหน่อยนะครับใครยังใช้ไม่ได้นะครับที่ส่งไปในไลน์
พาเดินกลับแล้วนะคะ
มือนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ขายถุงโยกก่อนนะครับเลือกขายไอ้ปลั๊กใกล้เคียงก่อนก็ได้นะครับ
แก้วมังกร
แม่หลวงโทรหาช่องไฟหน่อยนะครับ
เงาะ
นะครับต้องเขียนให้หน่อยนะครับ ไม่ขายทุกๆคนนะครับ เข้าสู่กิจกรรมมันสนุกก็เดินมาจะบอกเรานะครับ ทุกๆเย็นวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สี่โมงตรง ไปถึงสี่ทุ่มนะครับอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สาม ของเดือน กันยานะครับ กันยาและคนเมืองแปลว่ากันยานะครับช่วงนี้ก็ทุกข์ยากตรงที่ว่า ฝนตกนะครับ นะครับก็เป็นธรรมดานะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับสี่แยกเดินมาใหม่ หน้าโซรุ่มบ้านใหม่นะครับทุกๆเย็นวันพฤหัสนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงถึงสองทุ่มนะครับ
พี่น้อง แม่ค้าไม่เยอะเลยค่ะ
จะมีที่เดินก็ไปใช้บริการกันได้นะครับตอนนี้ผมไม่ขายฟรีนะครับผมก็ได้ไฟนะครับ
มัน
นะครับมีนะครับมีคนเดินมีคนซื้อนะครับ
แต่ก่อนนี้ถนนนี้จะโอ้แม่ค้าเต็มเลยค่ะ
ขอให้สาธารณสุขทุกคนนะครับ นะครับเราไปกับเราที่ไหนที่
จิมท่าเดินกลับเลยด้วยจ้ะพี่น้อง ผักงามงามกล่องยี่สิบบาท ผักจับผัก เยอะแยะมากมายผัก ของบ้านบ้าน
ของบ้านทั้งนั้น
<laughs> มะม่วงหน้านี้ยังมีอยู่เหรอแม่
มีอยู่สามฤดูหรอมัน
อ๋อเหรอคะ
นี่คือหนึ่งม่วงสามฤดู
วันนี้ของคนแม่ค้าไม่ค่อยมาเนาะฝนตกเนาะ
เออฝนตกไงกัน
ทำให้เนาะ
ว่าง ที่มันว่าง
<laughs> ใช่ใช่ โอเคขอบพระคุณนะคะ
เจ้า
น้องเอ้ยเบิ่งของกิน
อืม
เยอะแยะมากมายไม่รู้จะซื้ออะไรเนี่ย <laughs> ได้ผลไม้จ้ะ มา พี่น้องเฮ้ย เนาะ มังคุด เลือกได้จ้ะ สี่โลร้อยจ้ะ เห็นบอกว่าสี่โลร้อยไม่ใช่เหรอคะแม่ อันน่ะป้ายอะค่ะ ใช่ไหม <laughs> แต่เลือกได้ก็โอเคนะหนูว่าบางบางบางเจ้าอ่ะเขาไม่ให้เลือกนะ
มันแข็งนะ
ใช่ใช่หนูเคยซื้อ เอ่อ โลยี่ห้าบาทแต่แฟนเขาบอกว่าให้เลือกได้แต่แฟน ผู้ผู้ชายบอกนะแต่เมียเขานั่งจ้องหนูได้ยินเต็มหูเลยหนูกะว่าจะไม่เอาเลยนะ <laughs> ก็เลยอุดหนุนเขาสองกิโล มันก็เสียความรู้สึกเนาะ
ขอโทษหน่อยค่ะเลยแหละ
ว่าจะทายตอนย่างออกมาจากพี่น้องฝนไล่จากพี่น้องมาหอดเงี้ยนแล้วนะคะ บักทั่วนี่สิบบาทพี่น้องจ้า ถั่วลายติดมักกินพี่น้องบักแตงนี่ห้าบาทพี่น้องจ้า บักแตงชนิดนี้มันเพิ่นจะหอมจ้ะพี่น้อง ห้าบาท มาเอามาใบตำพี่น้องจ้าใบตำตำเกี๊ยมอย่างละตี นี่ค่ะแคบหมู ถุงนี้ยี่สิบห้าบาทจ้ะ ได้ผลไม้พี่น้องจ้า มาน้อยนา อันนี้อันของบ้านๆจ้ะน้อยนาบ้านน้อยนาเมืองเนาะพี่น้องเคย ติ๋มก็มากินอย่างที่อันนี้ซุกแล้วพี่น้องพร้อมกินแล้วโอ้ย เบิ่ง ฝนกระไลอัน ก็ได้กระตอกพี่น้องเลย อันนี้อะโวคาโดพี่น้องจ้า โลสามสิบจ้ะพี่น้อง มันน้อยนานี่กะสามสิบบาทพี่น้องจ้ากะอันนี้อันนี้โลยี่สิบห้าบาทจ้ะเลือกได้พี่น้องจ้ะ บางเจ้าบางเจ้าก็โลสามสิบจ้ะกิโลละสามสิบบาท พี่น้อง นี่แหละค่ะ มาบ้านเฮามาเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ พาไปย่างตลาดพี่น้องจ๋าแม่ค้ากับว่าหลายลงมานี่พี่น้องฝนตก บทเพิ่นจะมากับมาได้จ้ะฝน โอเคเนาะค่ะเนาะ ติมกับมาสรุปให้เบิ่งว่าติมไปตลาดติมอะไรอย่างแน่เนาะค่ะเนาะ ติมก็ขอฝากบ้านน้อยๆหลังนี้นำแน่เด้อจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติมนำแน่จ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามารับชมเนาะจ้ะเนาะ ติมก็ชอบกินจังสี่ล่ะจ้ะพี่น้องค่ะพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า